พระองค์สร้างอาคารพระราชทาน สร้างหอประชุมแล้วก็มีพื้นที่มากมายแต่ช่วงหลังนี้ก็ความจำเป็นของวิทยาลัยมันมีไม่มากเขาก็ให้มหาไทยบ้างให้ศาลบ้างให้ราชภัฏบ้างนะครับให้บารมีของทุกพระองค์เนี่ยคงดลบันดาลให้สจนรชัยนะครับคุณสมพรคุณวัฒนา คุณสถาพรยิ่งวัฒนาแล้วก็น้องทิพย์ยูนิลิเวอร์นะครับ ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตส่วนตัวและชีวิตราชการนะครับ ต่อไปยิ่งๆครับโดยเฉพาะสจ.นรชัยก็เป็นขวัญใจของพวกเราตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ใช่ ใช่
แรงกำลังพลังของผมเนี่ยนะครับทำให้สำเร็จให้เป็นที่ชื่น ชอบให้เป็นที่ชื่นใจให้เป็นที่ความหวังของพวกเรานะครับวันนี้จะทำให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อของคนอโยธยาปาร์ตี้และที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ผมทุกครั้ง นะครับผมมั่นใจว่าวันนี้หัวใจของเราตรงกันนะครับพี่ๆนะครับสนับสนุนผมนะครับทุกภาคส่วนนะครับเพราะนั้น วันนี้ ขอสิ่งดีๆที่ท่านมอบให้ผมนะครับเป็นพลังปัจจัยกำลังกลับไปสู่ท่านและครอบครัวร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข อยู่กับลูกกับหลานนะครับมีสุขภาพแข็งแรงใช้ชีวิต ด้วยความไม่ประมาทขอบคุณ
ให้โชคดีสุขที่วันเกิด สิ่งประเสริฐเลยหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทอง ให้คนรักมากมี ทำสิ่งใดก็ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday.
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง จึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสร้างความดี เราไปทำความดีกันนะครับอย่างที่ท่านสจพูดนะครับ ความดีทำไม่ยากหรอกครับ สังคมยังรอเราอยู่ โอ้เพื่อนเอ๋ยเราร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกัน จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ลอยละดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ค่ะวันนี้นะคะก็ฝากสจนรชัยไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ เป็นลูกหลานของชาวอโยธยานะคะ เป็นคนที่ทำทุกอย่างนะคะ เพื่อทุกๆท่านนะคะ
ความรักและความจริงใจเกิดได้ที่นี่จริงๆนะครับ โอ้เพื่อนเอ๋ย